10 ต้นส่งจังหวัดอยุธยานะครับนี่ออเดอร์นี้นะครับ ลูกค้าขอแบบว่า มีฝักติดไปมั่งนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบต้นที่มันเริ่มจะมีฝักแล้วนะครับเราจัดให้นะครับตอนนี้ต้นใหญ่เราแถมไปนะ นี่ฝักกระจับมีแล้วนะครับ แล้วก็ต้นที่เหลือนะครับ ส่วนมากจะเป็นนี่เริ่มออกฝักประมาณนี้นะครับ จะได้แข็งแรงไปปลูกได้นะครับ ลูกค้าเอาไปปลูกในอ่างปูนนะครับ อ่างปูนคำแนะนำก็คือต้องใส่ดินไปด้วยนะครับ แล้วก็ควรจะโดนแดดนะครับ จะได้โตไวๆ รากฝอย เขียวๆฟูๆแบบนี้นะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือนะครับใหญ่กว่าด้วยซ้ำ เอกลักษณ์ของต้นกระจับก็คือขอบใบมันจะเป็นรูปใบเลื่อยนะครับ แบบนี้นิ่มๆ แล้วก็ตรงกลางๆใบเนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้มผสมนะครับ อันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับตัวนี้ ชัดนะครับ เห็นปะ นี่โคนใบนะน้ำตาลเข้ม แล้วก็ขาวๆนี่คือดอกกระจับนะครับ เราตัดไปให้นะครับ1ต้นประมาณ2ฟุตนะครับ ความยาว2ฟุตกว่า ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้า เราปลูกในอ่างปูนหรือว่าปลูกใน ดินเนี่ย เราก็แค่จับนะครับ โคนที่ผมตัดไปนะ จิ้มลงไปดิน จิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ ยอดนะครับ ปล่อยให้มันลอยเสมอน้ำแบบนี้นะครับ แค่นี้เอง